สวัสดีครับก็วันนี้นะฮะเรากลับมากับ LINE Rangers อีกแล้วครับผมหลังจากหายไปนานนะฮะเกือบ สองถึงสาม อาทิตย์เสียงเกมดัง ก็วันนี้นะฮะผมอัดคลิปวันที่ สี่ กันยายนคลิปนี้อาจจะลงวันที่ ห้า หรือไม่ก็วันที่ หก หรือช้าๆอย่างต่ำเลยก็คือวันที่ เจ็ด นะฮะเวลาก็ไม่ค่อยมีคลิปผมดองไว้เยอะมากยังไม่ได้ตัดลงเลยช่างมันช่างมันเราแค่มาบ่นนะฮะเดือนนี้นะฮะ LINE Rangers ฉลองครบรอบ สิบจุดห้า ปีแล้วนะฮะเกมหมาอยู่ สิบจุดห้า ปีแล้วครับผม ก็ผมผมผมได้ลองเข้ามาเล่นบ้างแล้วนะเกมแจกเกียร์แปดดาวด้วยใช่ไหมแล้วแถมแจกง่ายด้วยนะฮะเออแล้วก็แถมมีแจกกบเก้าดาวด้วยคือเดือนนี้แจกเยอะมากนะฮะคือแบบเปิดเดือนหน้ามาปุ๊บเกมปิดหนีแน่เลยดูทรง ก็เข้าเรื่องนะฮะคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาเปิดกาชานะฮะหาตัวนี้เป็นตัวมืดใหม่ใช่ไหมน่าจะดีแหละเป็นไหวพริบนะฮะธาตุมืดระยะโจมตีนี่คือแบบสี่ร้อยแปดสิบนี่คือแบบว้าวอะว้าวแร่ธาตุก็ใช้น้อยแถม combo ก็เป็น combo แร่หนืดนะฮะซึ่งทีมผมผมต้องการตัวนี้อย่างมากเปิดไปใน ไอ ดี ไหนมีเท่าไหนก็เปิดเท่านั้นนะฮะวันนี้ไปเปิดที่ ไอ ดี หลักก่อนเลย ไอ ดี แรกถ้ามันได้เดี๋ยวมันก็ได้เองอะ ขอร้องละผมเกลือมาเยอะนานแล้วนะผมอยากได้มากเลยนะฮะไอไอธาตุมืดใหม่เนี่ยคือผมบอกเลยว่าผมเกลือการเปิด Ranger แล้วก็เกลือการเปิดเกียร์ใน ไอ ดี หลักอะมาประมาณสามเดือนได้แล้วนะ ขอร้องขอร้องคือถ้า collabo หน้ามาแล้วมันเป็น collabo ที่ผมชอบแล้วผมเกลืออีกนี่คือผมหมดกำลังใจเล่น LINE Rangers จริงๆอะ จะไม่มาจริงเหรอวะ เอาจริงดิโอ้โหอีกสองครั้งฮะไปข้ามเลยโอ้ครั้งสุดท้าย โอ้โห โอเคนะฮะตอนนี้ skip มาอยู่ที่ ไอ ดี Apple ไอ ดี นะครับผม มียี่สิบแปดใบนะฮะ ไอ ดี นี้มาเปิดเปิดไปเลยนะฮะถ้ามันจะได้มันก็ก็ได้อะคือ ไอ ดี อื่นถ้ามันได้มันก็โอเคอะแต่คือที่ผมอยากได้มากสุดคืออยากได้ใน ไอ ดี หลักอะตัวต่อไปมงอะปารักตัวต่อไป แชมเปญโอ้โห โรบินฮูดตัวสุดท้าย Work from home โอ้ตัวยังเก่าเลยแต่ละตัวดึกดำบรรพ์ดึกดำบรรพ์มากๆ skip มาอยู่ที่ ไอ ดี สี่ นะครับผมก็ ไอ ดี นี้เจ็ดสิบเอ็ดตัวเราเปิดไปเลยดีกว่านะฮะแบบรวดเร็วมันมันก็เยอะอยู่นะฮะเจ็ดสิบเอ็ดตัวเอาละ ไอ ดี นี้เริ่มมีความหวังเพราะเห็นตั๋วมีเยอะ ตัวแรกรถเข็นเด็กน้อยเซลลี่ตัวที่สองฮะ เฮ้ย แล้วแล้ว ไอ ดี หลักอะ ไอ ดีที่เปิดไปแค่สองครั้งเองอะสิบตัวแล้วมันได้เลยอะ ไอ ดีหลักอะยังไม่ได้อะ skip มาที่ ไอ ดี สามนะฮะก็ ไอ ดี สองมันมาเร็วมากแต่ทำไม ไอ ดี ที่แบบต้องการความหวังแต่มีตัวน้อยๆอย่างเช่น ไอ ดี หลักอะมันจึงไม่มาไม่เข้าใจจริงๆเจ็ดสิบกว่าตัวเหมือนกันโอ้โหความหวังเยอะมามาสอง ไอ ดี ติดกันไปโชว์ให้โลกมันรู้ว่าเราดวงดีในทุก ไอ ดี ยกเว้น ไอ ดี หลักครั้งแรก อืมเลื่อนน้ำแข็งเซลลี่อ่ะตัวต่อไปตัวต่อไป <laughs> อัปลักษณ์มงนะฮะครั้งที่สามไปข้ามไปเลย ครั้งที่สี่ มามาแปลกๆแล้วเริ่มตัวตัวที่เราคุ้นเคย โอ้โหใช่เลยตัวขยะที่คุ้นเคยใช่เลยเนี่ยข้าม โอ้โหใช่ตัวที่เจ็ด เออนักมายากลตัวที่แปด หันมาอีกตัวตัวที่เก้า แม่มดน้อยโดเรมีตัวที่สิบ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอ้โห ปิดท้ายด้วยลีโอนาร์ดสุดยอดไปเลย ที่ ไอ ดี สุดท้ายในคลิปนี้นะฮะก็คือ ไอ ดี สองก็มีตั๋วทั้งหมดอีกเจ็ดสิบกว่าตั๋วนะฮะโอ้โหสุ่มไปเลยแล้วกันนะเจ็ดสิบห้าตั๋วนะฮะเราเปิดได้ตัวแรก Mega Machine ตัวที่สองฮะ Red Raptor ตัวที่สาม ผ้าคลุมโคนี่ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า โอ้โหห้าสิบตัวสุดท้าย อืมโอ้โหแบบอุตส่าห์ทีเผลอ ตัว โอ้ นักเวทเจล ขอเร็วๆแล้วไม่ไหวแล้ว ทหารยาวไม้ ตามด้วยรถน้ำอะไรเนี่ยเชลิน่า เทพีวีนัสตัวยังเก่าและตัวสุดท้ายก็คืออัศวินชั้นต้นมูล LINE RANGERS ก็คงจะพักไม่ได้ลงอีกสักหนึ่งถึงสองอาทิตย์นะฮะหลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้ก็แถมอันนี้เรียกว่าแถมชิ้นแรกรองเท้าเฟนิกซ์ กันธนูปีกาความมืดนาฬิกาหัวกะโหลกถุงมือเฟนิกซ์เข็มขัดโจรสลัดและสร้อยปีกนางฟ้าโอเค โอเคครับมาสรุปคลิปนี้กันนะฮะก็เราได้มาแค่ใน ไอ ดี สี่นะฮะก็หนึ่งตัวนะฮะแล้ว ไอ ดี อื่นนะฮะที่เหลือไม่ได้เลย <laughs> พอเลย LINE RANGERS เก็บตั๋วยาวแล้วผมรูบี้ก็อาจจะเก็บยาวเพราะเกียร์เดือนนี้ก็อาจจะไม่เปิดด้วยนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากครับพอเลยพอเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายไปแล้ว